สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกท่านค่ะสวนยางพาราทุกคนที่ทุกท่านเฮ็ดทุกท่านทำนะคะมื้อนี้มีกินมีใส่ แชนแนล นะคะ เอาการไถนะคะไถกบนะเรียกว่าไถกบเนาะ ไถครั้งแรกของปี อันฝนตกของหกแปดละค่ะ เนี่ย เมื่อเอาอันขี้งัวใส่แล้วนะคะ เอาขี้งัวมาใส่เอาใบไม้มา มาทับมาถมนะคะเป็นการควบเป็นการคุ้มความชุ่มชื้นนะคะ มีกินมีใส่ก็ไถนะคะ ไถกลบเขานะคะปกติอันรถไถเพิ่นก็บอกว่าคือบ่ไถเบิกออกว่าซั่นมีกินมีใส่เลยว่าบ่เบิกดอกให้กบเขาแต่ว่าบ่กบแบบสาดนะคะไถแค่ ให้มันกลิ้งกลิ้งกบ อันบ่ให้อันขี้งัวหรือปุ๋ย ที่เฮาอันหว่านลงไปน่ะ มัน มันไหลออกนะคะ ถ้าน้ำสะลงมันก็สิลงมาหาก่อนสิไถเฮาพอดีพอดีเด้ค่ะ ปุ๋ยเฮาก็บ่เสียไปใส่ ครั้งที่แล้วมีกินมีใส่ก็ใส่ปุ๋ยนะคะสูตรสิบหกลงไปนะคะ กบเข้าไปบัดนี้ใส่น้อยๆนึงดอกค่ะบ่อาจจะบ่ พอจะได้เป็นนั่นปุ๋ยอีหยังมากมายเอามาหล่อซะก่อนนะคะหล่ออัน อันรากของเขาขึ้นมานะคะรากก็ยังบ่ทันได้แตกออกตามที่เบิ่งนะคะเพราะว่าฝนเพิ่งตก ครั้งแรกผ่านไปนี่คือครั้งที่สองค่ะ คิดว่าสิบ่ตกดอกมือนี้ บัดตกมานะคะวางเลิกเรียนนี่แหละตกพอดีพอดีเลยนะคะมีกินมีใส่ไถ ให้กบเขาไว้ก็เลย อาจจะบ่ดีปานใดนะคะเพราะว่า มันเละนะคะเห็นบ่คะมันเละนะคะแต่มื้อเช้านี่ก็ไถได้ดีอยู่นะคะ แต่ตอนนี้นี่เละแล้วนะคะเพราะถูกฝนนะคะ ตกบ่แห้งค่ะปานใดดอกค่ะก่อนสิไถก็อัน บ่ได้อันซุ่มลงเลิกนะคะแต่ก็ใส่ได้อยู่เพราะว่าเคย เคยตกมาครั้งหนึ่งแล้วเนาะ มันก็เลยเพิ่มความชุ่มชื้นเข้าไปอีกนะคะ เป็นการเฮ็ดการทำในรั้วในสวนของมีกินมีใส่นะคะสองปีแปดเดือนนะคะ สำหรับต้นยางที่มีกินมีใส่ เอาให้ทุกท่านได้เบิ่งอยู่นี่คือสองหาหนึ่งนะคะ ไถกลบเขานะคะหลังจากที่ใส่ขี้งัวเรียบร้อย ใส่ปุ๋ยสูตรสิบหกเรียบร้อยอ้อยอ้อยนิดนิดหน่อยหน่อยนะคะตามที่ เฮ็ดให้เบิ่งให้ทำทำให้เห็นนะคะ ผลที่เกิดจากการเฮ็ดการทำก็มาฝากพี่ฝากน้องทุกท่านนะคะ ว่าเป็นจังใดมาจังใดนะคะใดแบบใดแล้วนะคะ นี่คือสิ่งที่มีกินมีใส่เฮ็ดในรั้วในสวนของตัวเองแล้วก็มาฝากทุกท่านนะคะมาฝากทุกท่านชาวสวนยางพาราน้ำกันเนาะสองปีแปดเดือนก็ถือว่า ใส่ได้อยู่ค่ะความงามนะคะก็ได้รับการ หย่องส้มเจ้ยจาก พี่จากน้องอยู่นะคะ แต่ก็มีส่วนที่ตายอยู่เด้อค่ะ ปีที่แล้วแล้งคัก แล้งจนต้นยางยืนตาย ต้นใหญ่ๆก็ยืนตายเนาะ นี่ค่ะ พอเฮาไถกลบเข้าไปแล้วมันก็ ดินที่กลบเข้าไปน้ำที่ไหลออกมา มันก็จะซุ่มลงนี่แล้วค่ะ เห็นบ่คะ โคนนะคะ ไถกลบไถถมเข้าไปบ่ต้องเอาไปให้มันสาดขึ้น อันโค่นยางเด้อค่ะ เอามันแช่กลบไว้เป็นร่องล็อก ล็อกปุ๋ยล็อกน้ำใส่ต้นยางของเฮาเนี่ยค่ะ นี่เห็นบ่ค่ะ ล็อกปุ๋ยล็อกน้ำใส่ต้นยางของเฮา เวลาฝนตกนี่น้ำมันก็จะชะออกเนาะ มันก็จะบ่ไหลหนีไหมคะ มันจะมีอันร่องดินนิดๆเนี่ย ขั้นดินนิดๆที่เห็นเนี่ย ลัดต้นยางไอ้ลัดน้ำที่ไหลออกลัดปุ๋ยที่เฮาใส่ลงไป บ่ให้ใบไม้ของมีกินมีใส่กระจายออกไปค่ะ เอาใส่ไว้บ่ว่าจะเป็นฟางนะคะ จากอันเขาไร่ของมีกินมีใส่ที่เฮ็ดนะคะ บ่ว่าจะเป็นใบไม้ที่เอามาคลุมนะคะ บ่ว่าจะเป็นขี้งัวที่เฮาเทลงไปนะคะ อันสอบหนึ่งสามต้นนะคะ ประมาณนั้น สอบหนึ่งได้สามต้น ใส่ระวางเหมือนที่ให้เห็นนี่แหละค่ะ วิธีที่ใส่ของมีกินมีใส่ พ่อเขาอันถูกฝนชะเห็นปะคะ ยามฝนจะชะออกนี่ ฝนตกใส่ก้อนนั่นขี้งัวของเฮานี่มูลงัวนี่แหละ มันก็จะบ่ไหลลงไปในร่อง เพราะว่ามีดินลัดไว้ค่ะ การเฮ็ดการทำของมีกินมีใส่ก็คิดว่ามันจะเกิดผลประโยชน์สูงสุดให้กับต้นยางพาราของเฮาล่ะค่ะ ก็เลยอันหาแนวทางเฮ็ดเฮาเฮ็ดได้ซุมื้อนี้สำบายสำบายค่ะ รถก็บ่ได้ไถยาก จ้างเพิ่นนะคะ เฮ็ดง่ายนะคะ ตะเกาตะกอนหารถไถสิไถก็ยากซุมื้อนี้ โอ้ย เฮ็ดไร่เฮ็ดภูเฮ็ดง่ายนะคะ ขอแต่ว่าเฮามีใจ เฮามีกำลัง เฮามีอัน อันความศรัทธาในการเฮ็ดนะคะ คันเฮาอันบ่มีศรัทธาเฮาก็จะเฮ็ดยากอยู่ค่ะ การเฮ็ดการทำ เพราะว่ามันบ่ได้ว่าเฮ็ดปีนี้มันจะได้ผลผลิตเลยเนาะ บ่คืออ้อย บ่คือมันนะคะ ยางพาราต้องใส่ระยะเวลาเด้ค่ะ ในการดูแลอยู่นะคะ ใจรักเนาะ อันเอามาฝากทุกท่านนะคะ ให้ ให้เห็นนะคะ ให้เห็นจากการเฮ็ดการทำว่าเฮ็ดแบบใดเป็นแบบใดนะคะ ท่านใดมีแนวทางดีๆมาฝากกันเด้อค่ะ เหมือนมีกินมีใส่หลานเฮ็ดแบบใดก็มาฝากพี่ฝากน้องนะคะ เฮ็ดรั้วเฮ็ดสวนนำกัน แชร์ความรู้ให้กันนะคะ อันแนะนำกันนะคะ ว่าเฮ็ดแบบใดดี แบบใดบ่ดี เฮาก็บอกกันเนาะนะคะ ขอให้ทุกท่านมีกินมีใส่ร่ำๆรวยๆนะคะ สวนยางงามๆเด้อค่ะ